ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เซียนบ้านผือเนาะค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ เอาจังสีละมันยังกำลังแซ่บกำลังพอดีเลย
<laughs> เพิ่นได้กินหน่อไม้แกงหน่อไม้เพิ่นแล้วแซ่บไปเลยเนาะวันนี้ อาจารย์ อันฝันดีแล้วบ่ค่ะถามความฝันก่อนเนี่ย
กำลัง ก็บ่ทันดีปานใดครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝันว่าเขาสิมาไล่ฆ่าน่ะไอ้เด็กน้อยวัยรุ่นสิมาไล่ฆ่ามาทุบกระจกทุบหยังอยู่ข้างล่างบ้านสิมาตามฆ่าทางนี้ก็ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ลงออกข้างหลังก็ว่ามันตามบ่ทันก็จักสิว่าจังได
เขาได้ค่ะอาจารย์บ่มานี่
ก็ บ่บ่บ่เห็นซ้ำบ่ทันเลยก็เลยคิดว่ามื้อนี้มันเป็นวันพระเนาะว่ามื้อแลงนี่ล่ะก็สิธรรมดาก็สวดมนต์ทุกมื้ออยู่ดอกสวดมนต์นั่งสมาธิเลิกอยู่สี่ห้าทุ่ม
ค่ะ จ้ะ
แต่มื้อแลงนี่ก็นี่มันเป็นวันพระก็สิสวดเพิ่มเป็นพิเศษแหน่หาเพิ่นมาโปรดมาผายฝันดีว่า
จ้ะ
ก็งวดที่แล้วก็ได้คุยกันอยู่ตัวว่าผมฝันว่าได้กินปิ้งไก่ปิ้ง
เออ
ปิ้ง
อาจารย์บอกว่า
ปิ้งไก่
แมนแมน
ไอ้มันเป็นเป็นเศษนะไม้ไม้ละสิบบาทแต่ว่าอันไม้ละสิบบาทมันเป็นยาวคาศอกนะเอ้ามันคือแปลกแท้วะไอ้ที่เขาขายนำทางนำถนนหนทางไม้ละสิบบาทสิบบาทหน่อยๆแต่ว่านี่เป็นไม้บักยาวคาศอกนะ
ค่ะ
ผมก็ยังได้บอกกับโจพารวยอยู่ว่าถามอายุปีเกิดอยู่ว่าสองห้าศูนย์เก้านะ
จ้ะ
มันก็ยังมาเก้าศูนย์จนไหน
เนาะค่ะกะกะอาจารย์ฝันว่าได้จับบัตรประชาชนตัวเองไหมคะ
ครับครับนั่นน่ะแต่ว่าในหางวัดมันบ่มีเลขอันนี้นะแต่ว่ามัน
เลขอัน
ได้ว่าไอ้ได้ไปเรื่องวัดประชาชนเจ้าของออกมาเบิ่งผมไปไปเบิ่งดูเลขไอ้บัตรประชาชนแต่ว่าปีเกิดมันก็ห้าศูนย์เก้าเลยนะโอ้ยว่า
จ้ะ ที่จริงมันก็มาตรงๆเนาะอาจารย์เนาะเลขอาจารย์ไหม
เออก็คุยกันอยู่เนาะ
จ้ะคือฝันคันฝันลักษณะแบบนี้ก็สิเกี่ยวกับอายุพศเกิดของอาจารย์เท่านั้นล่ะ
แม่นเพราะว่าปีเกิดมันยังก็อยู่บัตรประชาชนอยู่แหละแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะฝันแม่นค่ะอาจารย์เอาซี่ซะอาจารย์ฝันอย่างเดียวซะ
ผม มันแต่ว่าเด็กสูตรผมมันหลุดไปสามงวดแล้วว่านี่ผมมาเปลี่ยนสูตรใหม่ปรับสูตรใหม่คือว่าผมเฮ็ดย้อนมาแต่ว่าสูตรนี้ผมก็มีได้เก้าศูนย์ตรงๆเลยเด้สูตรที่ลงมานี่
ค่ะ
ผมบ่มักนะเพราะในสูตรนั้นมันมีสองกับสามนี่แหละมันหลุดไปสามตัวนั้นผมถิ่มแล้วผมก็เลยมาปรับเอาเอาตัวนี้เลยมันสิเดินมาตั้งแต่ต้นปีเลยแต่ว่ามันเป็นเด็กสุดหลายสุดในสิบห้าสุดแต่ผมคัดลงหกเจ็ดสุดนี่
จ้ะ
มันสิเข้าตลอดเลยเป็นของบนเลย แต่ สิมาลงงวดแรกของสูตรใหม่นี่ของมันนี่มันมาถูก
จ้ะ
หวยสัญจรกะ สู่เบิ่งเนาะ
สัญจรนี่ละ สัญจรนี่ละอาจารย์ จัง คักเลขดับล่างอาจารย์ก็เอาอยู่ดูเลขไม่น่าลงทุนล่างเนาะค่ะนี่เนาะงวดที่แล้วคือเลขลงทุนล่างของอาจารย์
ครับ
เอาอยู่หมดสู้โตเนาะค่ะเนาะนี่แล้วก็
ครับ
เลขอ่าสามตัวของอาจารย์มีศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าแต่ว่าอาจารย์บ่ได้จับศูนย์เก้าให้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ อันนี้
ครับ
การเรียนเป็นงวดที่แล้วจ้ะ
ผมก็เน้น เน้นใน เอฟ ซีได้ได้ผมก็บอกว่าสามารถตัดเด่นหกประตูได้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เก้าจังซี่นะ
จ้ะ
ผมเน้นให้สองศูนย์ ศูนย์สองเก้าหรือ ศูนย์สามเก้ากับศูนย์สองเก้าเนาะ
จ้ะ บัดนี้เลขอ่าดับบนของอาจารย์ก็เอาอยู่ค่ะเลขดับบนเนาะค่ะอันนี้ดับบน
ครับ
ดับบนทุกตัวเนาะค่ะก็เอาอยู่หมดดับบนดับล่างก็คือว่าเอาอยู่ทุก
ครับ
ทุกทั้งทั้งสองสองรายการเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ของงวดที่แล้วที่ผ่านมาจ้ะ
งวดนี้ นับข้างล่างนี่งวดนี้เป็นงวดที่สิบแล้วของปีหกเจ็ดแล้วก็นับข้างบนก็เป็นงวดที่สิบ
ค่ะ
แต่ว่า นับข้างบนนะก็สิมาใส่ปีนี่แต่นับข้างล่างมันใส่มาสามปีแล้วนะ
จ้ะ
ก็ถือว่า มาตรฐานอยู่
จ้ะ
แต่รับข้างบนงวดนี้ หลายๆตัวแห้งเพราะว่างวดที่แล้วมันซ้ำกันมันสิได้บ่หลายคู่งวดนี้ได้ยี่สิบคู่พอดีไปกลับ แต่ว่ามัน
ค่ะ
ผมก็ยัง ให้เปอร์เซ็นต์ไปเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่นับข้างบน
ค่ะ
แต่ นับข้างล่างนี่ผมให้เปอร์เซ็นต์ไปเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
อืมดับล่างเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อ่า
มาบัดนี้
บ่ให้มันถึงร้อย
<laughs> เอาร้อยซะเอา <laughs>
ที่ว่าคือ ตัวในใจผมเต็มร้อยนะ
อาจารย์ จ้ะอาจารย์เอาเด่นยังกะอาจารย์บัดนี้เด่นเลยเนาะ
เอาเลยครับเอางวด ของงวดในสูตรสัญจรบ้างครับเอาสูตรใหม่ เปิดตัวสูตรใหม่ครับ
จ้ะเด่นอะไรคะ
อ่าเลขเรียนมีเจ็ดมีห้ามีสี่
ค่ะเด่นเนาะค่ะ เด่นก็มีเจ็ดค่ะมีห้า
ครับ
มีสี่เนาะค่ะอาจารย์เจ็ดห้าสี่เนาะค่ะ
ครับวิ่งเจ็ดกับห้า
วิ่งเนาะค่ะ
ครับ
วิ่งเจ็ดกับห้าค่ะ
วิ่งเจ็ดกับห้านี่มันมันเด่นพอๆกันเลยผมฟันธงให้ตัวเดียวบ่ได้นะมันมันมาพอๆเลย
อ๋อ ค่ะ
เอาเอาสามตัวครับ
สามตัวค่ะ
ห้าห้าเจ็ด
สามตัวห้าห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหกค่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ครับเอาสองตัวครับห้าเจ็ด
ค่ะ สองตัวก็มีห้าเจ็ดค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
ห้าหก
ห้าหกค่ะ
ครับเจ็ดคู่ครับ
เจ็ดคู่
ผม เน้นห้าเจ็ดกับเจ็ดหกครับ
เน้นที่ห้าเจ็ดกับเจ็ดหกเนาะค่ะ
ครับสองคู่นี่
ตัวเน้นนะ ค่ะ ห้าเจ็ดกับเจ็ดหกตัวเน้นเนาะค่ะ อาจารย์อันสามตัวนี้เน้นตัวใดค่ะห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเจ็ดไหมคะ
ครับ ห้าเจ็ดเจ็ดกับห้าเจ็ดหกครับเน้น
เน้นที่ห้าห้าเจ็ดห้า
ห้าห้าเจ็ดกับห้าเจ็ดหกครับ
ค่ะห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดกับห้าเจ็ดหกเนาะค่ะเน้นสองคู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจับเจ็ดเจ็ดนี่กันมาเพราะว่าหวยออกสัญจรมักสิเบิ่นกันเบิ่นมากก็เป็นเจ็ดเจ็ดครับผมก็ได้เอาจับลงให้ซื่อๆหรอกครับ
จ้ะ ค่ะอาจารย์ อ่า น้ำหนักวิ่งนี่ก็คือน้ำหนักเท่ากันเนาะอาจารย์เนาะ เจ็ดก็ค่ะอ่ะน้ำหนักเท่ากันนะคะบ่ได้เป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะ
แม่นครับแม่นครับ
ต่อไป
ครับ
ก็จะเป็นเลขไม่น่าลงทุนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเลขรับข้างล่างตรงๆครับตัวกลับซื้อได้ครับปีหกเจ็ดนี่งวดนี้เป็นงวดที่สิบ
ดับล่างตรงๆนะคะไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะดับล่างตรง ตรง
ข้างบนกับบ่เกี่ยว
ๆดับล่างตรงๆ
ครับ
ค่ะมีอย่างแน่ค่ะอาจารย์มัน
ข้างบนก็มาได้ มีสามเก้า
สามเก้าค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่สี่
สี่สี่ค่ะ
เก้าเก้า
เก้าเก้าค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
ครับสิบห้าคู่เหมือนเดิมครับ
สิบห้าคู่เหมือนเดิม ดับล่างตรงๆเนาะค่ะไม่เกี่ยวกับตัวกลับเด้อ อันนี้คนที่ติดตามเพิ่นก็สิรู้เนาะอาจารย์เนาะว่าดับล่างตรงตรงตรงนะคะไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะ
ครับ
อันนี้
เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี เก่านี่หูดีครับหูจักอยู่เพราะว่าเพิ่นติดตามมาสองปีสามปีเพิ่นจะเข้าใจอยู่สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็อธิบายเพิ่นฟังเอาหาเพิ่นผู้เพิ่นบ่ทันเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
เพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์อยู่ตัวงวดมันออกอีหยังเจ็ดหนึ่งบ่นี่หนึ่งเจ็ดนั่นน่ะ
ของโจบ่ค่ะคลิปคลิปโจบ่
เลข ของอยู่อยู่คลิปอื่นครับทางสองอื่นในคลิปของผมนี่แหละ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ดับเซียนบ้านผือไม่อยู่เลยไหนบอกว่าเออดับเจ็ดหนึ่งหรือว่ามันออกมันออกตัวกลับเสียอะไรมัน
หนึ่ง มันออกหนึ่งเจ็ด
ไม่อยู่ มันออกเจ็ดหนึ่งนี่หนึ่งเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดดับดับเจ็ดหนึ่งเนาะ
จ้า
ไหนบอกว่า อืมไหนบอกว่าดับหนึ่งเจ็ดเอ้ยดับเจ็ดหนึ่งมันออกหนึ่งเจ็ดไหนบอกว่าดับอยู่ผ่านเอาเอาอีกแล้วเนาะว่า จะ
<laughs>
เข้าใจก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
งวดที่มันออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดน่ะเนาะ
ค่ะ
แมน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 ของผมเพิ่นดับเจ็ดหนึ่งนะเพิ่นว่าดับบ่อยู่
แมนอยู่ค่ะเพิ่น
<laughs> ก็จักสิว่าจัง
แมนอยู่ค่ะ อาจารย์เดี๋ยวจะทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะค่ะอาจารย์เนาะก็มีอ่าอาจารย์เซียนบ้านผืนหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
เด่นเจ็ดห้าสี่เนาะค่ะ วิ่งมีเจ็ดกับห้าอันนี้ก็คือให้น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะเจ็ดกับห้าเนาะค่ะ
ครับ
เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์เนาะค่ะ แล้วก็สามตัวมีห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเจ็ดเน้นที่ห้าห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดหกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็สองตัวมีห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองห้าสองเจ็ดสี่แล้วก็ห้าหกเนาะค่ะอ่าเน้นที่ห้าเจ็ดกับเจ็ดหกเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ดับล่างตรงๆ ไม่เกี่ยวกับตัวกลับด้วยค่ะ ตัวกลับอ่าบ่เกี่ยวด้วยค่ะ ดับล่างเอาตรงๆเลยเนาะค่ะ ก็มีสามเก้าหนึ่งห้าเก้าห้าสี่ศูนย์สี่สี่เก้าเก้าสองแปดศูนย์สองหกสองแปดหกแปดสี่เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้
ครับ
แคปไปเบิ่งเด้อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ดับดับเอาอยู่เนาะค่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับตัวกลับเด้อค่ะ ตัวกลับไม่เกี่ยวค่ะ
ครับ
บางคน
โอ้ผม
อาจารย์อันอันเขียนให้เพิ่นใหญ่หลายมันก็บ่ได้ที่มันเต็มกระดาษเพิ่นว่าเขียนให้แม่ตัวใหญ่ๆแนว <laughs>
เอ่อคันผู้ใดอยากได้เลขดับข้างบนเอาไปลองมึงอีกครับก็ตามเบอร์โทรนี่แหละเพราะว่ามันก็ผ่านมาสิบงวดเองเก้างวดที่ผ่านงวดนี่เป็นงวดที่สิบของปีหกเจ็ดผมให้ไปเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอลุ้นอยู่พอได้ลดต้นทุนอยู่
จ้ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนเบอร์โทรให้เพิ่นอยู่ค่ะอ่าอ่ะโชว์เบอร์โทรกันเนาะค่ะ
ครับ
เบอร์โทรบ่ได้เขียนนะคะอ่ะนี่เด้อเบอร์โทรอาจารย์ค่ะศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าเก้าหกแปดเก้าค่ะ ผู้ใดอยากได้สูตรเต็มเนาะอาจารย์เนาะสูตรเต็มสูตรดับบนจังใดก็โทรไปหาเบอร์นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ชุดเต็มสิบห้าชุดครับแต่ผมจะเน้นให้ว่าเป็นสูตรของบนเด้อครับเน้นของบนแต่ว่าพยากันล่างก็แล้วแต่ แต่ที่เฮ็ดมานี่มันสิเข้ามาเก้างวดตลอดนี่คือสิบห้าชุดนี่อยู่ใน
ค่ะ
อยู่ในสูตรนี่เป็นบนอย่างเดียวครับ
ค่ะ
สูตรใหม่ผมบนอย่างเดียว
ค่ะ
ครับเน้นทั้งบนเลย
เน้นทั้งบนทั้งล่าง เออเน้นแต่ทั้งบนเนาะ เน้นบนเนาะอาจารย์เนาะจ้ะ
ครับครับ เน้นบนครับเพราะว่าบน
แต่ว่าบนล่างก็มาได้เบิดเนาะอาจารย์เนาะ
มันสถิติผมเฮ็ดย้อนเมืองนี่สูตร ปรับสูตรสูตรใหม่นี่เขาวนมาเก้างวดเขามาติดข้างล่างนั่นประมาณสามงวดจังซี่นะ
ค่ะ
ครับผมก็ได้เป็นว่าตามจริงมันก็เป็นสูตรของบนนั่นนะผมก็ได้ว่าไปอะไรไอ้อยาก ไปกันไว้ข้างล่างก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิมักนะในตัวแต่ว่าให้เน้นข้างบน
จ้ะ
ครับ
ก็ตามนี้เนาะค่ะอาจารย์เนาะอาจารย์รอความฝันเด้อค่ะ
ครับครับครับเดี๋ยวก็มื้อนี้วันพระมื้อแลงก็สิ สวดได้ ก็สิยาวแน่อยู่ดอกธรรมดาผมก็สวดแต่ละมื้อนี่เป็นชั่วโมงเลยเพื่อสิเพื่อสิแล้ว
แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่ค่ะอาจารย์ เข้าใจอยู่ค่ะ
แล้วก็มานั่งสมาธิจักห้านาทีสิบนาทีจังแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลจังซี่นะ
ค่ะ
มันก็เลยเวลาใส่เวลามื้อนี้วันพระก็สิพิเศษแน่ อันฝันจะได้ผมก็สิได้บอกดอก
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับ
กราบขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขแบ่งปัน
นี่ละ
เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยเนาะอาจารย์เนาะให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
เฮงๆปังๆเป็นขวัญใจ
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องแต่ละช่องเนาะอาจารย์เด้อ ค่ะ
ครับครับมื้องวดนี้ก็ สู่สัญจรเนาะครับเนาะ
จ้า เอาอวยพรให้
ว่าไปตาม
เอฟซี นะอาจารย์อวยพร เอฟ ซี นะคะ
ครับสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนก็พิจารณาเอาครับ ส่วนนี้ของผมนี่เป็นปรับสูตรใหม่แล้วเป็นให้เน้นข้างบนแล้วก็ อยากมักข้างล่างก็ไปต่อยไว้จักหน่อยก็ได้คันไผอยากได้ชุดเต็มสิบห้าชุดนี่ก็ เอาเบอร์เขาไลน์หรือว่าโทรมาเอา
ได้
นับข้างบน
จ้ะให้เบอร์ไปแล้วเนาะค่ะเบิ่งเด้อ เอฟ ซี
ครับ
จ้ะ
วันนี้ก็ ออกต่างจังหวัดเป็นหวยสัญจรก็ระมัดระวังเอาครับเพราะว่ามัน บ่มีผู้ใดสิฮู้ได้ตั้งเลขดับข้างล่างก็ มันเป็นงวดผ่านมาเก้างวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบของปีหกเจ็ดก็ จักสิผ่านหรือบ่ผ่านก็ผมก็เฮ็ดไปตามแนวทางเฮ็ดไปตามสูตรก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนพิจารณาเอามักตัวใดเลือกเอาตัวใดครับ ก็คันว่ากันเอาเลยจัดลงไปเลยครับแต่ว่าก็อย่าสิไปลงทุนหลายเพราะว่ามัน สถิติมันดีมากเลยดับตรงๆข้างล่างนี่ก็คือเห็นที่ผ่านมานั่นน่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะก็ทั้ง สองโจพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนให้มีโชคมีชัยทุกคนสู่สัญจรให้มีเงินมีทองได้ทำบุญทำทาน นำกันทุกคนขอสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ก็อวยพรให้เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าการอาจารย์ได้ฝันเนาะค่ะฝันเกี่ยวกับตัวเองนี่เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเห็นบัตรประชาชน หรือว่าเลือดออกตามปากตามขาหรือถูกยิงเนาะค่ะ ก็เป็นความฝันที่แม่นเนาะค่ะแม่นยำ แล้วก็จะออกพศเกิดของเพิ่นตลอดงวดที่แล้วก็ฝันเห็นบัตรประชาชน อาจารย์ก็ออกเลขศูนย์เก้าเพิ่นเกิดพศสองห้าศูนย์เก้าเนาะค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะตามแนวทางความฝันคันแม่นว่าอาจารย์ฝันจังใดมื้อแลงเนาะค่ะก็สิตามถามเบิ่งถามให้ฝาก คุณพ่อคุณแม่เอาไปเบิ่งประกอบกันกับหลายๆช่องหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เนาะค่ะใส่กันคันมั่นใจตัวใดเฮาก็สิได้อัดเลยแล้วค่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแนวทางอ่า ลอตเตอรี่เนาะค่ะลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้โจพารวยแม่เด้อค่ะ ขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ให้มีโชคมีลาภมีหมันเฮงปังๆรวยรวยรวยค่ะรวยแล้วก็ขอให้รวย ยิ่งยิ่งขึ้นอีกเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ